สวัสดีค่ะ อัปเดต IG ลิซ่าพุ่งไม่หยุดปังทะลุ 43 ล้าน เผย optical glass Sold out แล้ว ก่อนอื่นแอดก็ขอแสดงความยินดีกับลิซ่า BLACKPINK ด้วยนะคะ ที่ตอนนี้บัญชีอินสตาแกรมของน้องก็สามารถมียอด follow ทะลุ 43 ล้านคนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เมื่อเวลา 18:46 น.ตามเวลาของประเทศไทย ยังคงยืนหนึ่งผู้ที่มีคนติดตามมากที่สุดทั้งในไทยและเกาหลี จากโพสต์ล่าสุดเป็นภาพโปรยเสน่ห์ความสวยในลุคผมยาวของน้องกับเป็ดลิซ่าบนกระเป๋าซีลีน พร้อมประเด็นที่แฟนๆพูดถึงกันอย่างมาก กับ background ในภาพซึ่งเป็นกระจกบานใหญ่สวยหรูดูอลังการ เป็นงานทำมือใช้ optical glass สำหรับตัวกระจกล้อมด้วยคริสตัลทรงสามเหลี่ยมปริซึม 361 ชิ้น ทำให้เกิดแสง sparkle กรอบจากเทคนิคตีชิ้นเหล็กประกอบเชื่อมเป็นโครงเหล็กสูง 2.4 เมตร ให้ความรู้สึกเสน่ห์แห่งความโรแมนต์คลาสสิกของปารีส ปี 1920 มีราคา 8,475 เหรียญ หรือเกือบ 300,000 บาทเลยทีเดียว ล่าสุดด้วยความปังของน้องตอนนี้ก็ทำให้กระจกสุดหรูจากแบรนด์ทิโมธีอัลตันโซดเอาไปเป็นที่เรียบร้อย โอ้โห สมฉายาเจ้าแม่โซดเอาจริงๆ ไม่ว่าจะหยิบอะไรหรือมีอะไรอยู่ในเฟรมภาพ ก็สามารถทำให้ขายหมดได้อย่างรวดเร็ว สวยปังรสนิยมดีเหมาะกับน้องลิซ่ามาก นี่ค่ะก็เป็นข่าวอัปเดตความเคลื่อนไหว IG ของน้องในวันนี้ 3 ธันวาคม แอดก็ขอแสดงความยินดีอีกครั้ง และขอให้คนรักน้องเพิ่มขึ้นเยอะๆนะคะ ส่วนเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไร อยากได้ทิโมธีอัลตันไว้สักบานหรือเปล่า ก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันใต้คลิปได้เลย อัปเดตข่าวสารสาระดีๆได้ที่ช่อง PAK DANG ค่ะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ